สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมตอนนี้เรายังอยู่ที่ลพบุรีนะครับผมกับชุดเซ็ตแท้งค์น้ำหอสูงนะครับ เซตนี้ขนาด 6 เมตรนะครับผมถังจะเป็นถัง 3000 ลิตรเป็นลายแกรนิตนะครับผมตัวนี้จะป้องกันพัดคายน้ำนะครับอย่างดีเลยนะครับผมต่อเซตนี้ ครับตัวฐานล่างนะครับทีมงานกำลังเก็บเชื่อมฐานนะครับผมตัวฐานเป็นฐานจรวด เชื่อมกับตัว ฐานของโครงแท่งค์น้ำ3เสานะครับของเราจะยกลอยจากพื้นนะครับจะเป็นฐานจรวดเชื่อม4ด้านครับยึด2 step จะแข็งแรงมากครับผมไม่ต้องกลัวโครงสร้างจะล้มหรือว่าจะผุพังแน่นอนครับผมเนื่องจากว่าเหล็กเราลอยจากพื้นนะครับแข็งแรงแน่นอนครับผมทุกสัดส่วน นะครับ เน้นที่คุณภาพนะครับผม ใส่ใจงานนะครับเราดูงานเพื่อให้คุ้มค่าเงินของลูกค้าที่ลงทุนครับผม เพราะว่าแท้งค์น้ำเราทำแล้วเราต้องการที่จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับผมเซตนี้ นะครับ แข็งแรงแน่นอนครับผมนะครับ สวยงามเลยครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผมงานดีๆงานคุณภาพนะครับผม สร้างแท้งค์น้ำก็เหมือนสร้างบ้านนะครับผมมันต้องอยู่ยาวนานครับเนื่องจากว่าแท้งค์น้ำนี่ มันลอยอยู่กลางแดดกลางฝนนะครับตากแดดตากฝนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใจในเรื่องของคุณภาพ นะครับผมดูทุกรายละเอียดงาน นะครับ